สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆครับเอ็มกระทะไหม้ เอ็มกระทะไหม้อีกแล้วครับ รอบนี้มา พอกันเท่าครับ พอกันมาได้ดนแล้วนะครับสำหรับมื้อนี้ก็ แนวกินเฮา นี่ครับอ้าวใส่ละไก่พระเอกในงาน ไก่ครับ ไก่ ลุยดง ไก่ลุยดงก็มีอุปกรณ์ นี่นะครับ พริก ใบมะกรูดพริกไทย ใบยี่หร่า ต้นหอมนะครับ เดี๋ยวลุยกันครับครับเอ็มกระทะไหม้มื้อนี้ ว่าเมนูนี้สิแซ่บบ่ ตามด้วยครับ เอาเริ่มต้นตำเครื่องครับ ใส่พริกไทยลงไปเลยครับพริกไทยเม็ด ตามใจมากครับ ไป ตำพริกไทยแล้วเราก็ตามด้วย ตะไคร้ ไป ใส่ต้นหอมหน่อยนึง มันเหลือหรอก ตำพอมาแล้วเราก็ใส่ พริกแห้งครับพริกแห้งก่อนเลย พริกแห้ง พริกสดไปที่หลังครับเพราะว่าพริกแห้งต้อง นี่ก่อน ตามด้วยพริก จินดาครับพริกสด พริกสด หอมแดง กระเทียมวันเลยครับให้จบๆไปเลย จบๆ โอ้ ครกอาจจะเล็กไปนิดนึง เนาะของบเขาหน่อยครับ งบหน่อย มันมีครกคนเล็กๆคนนี้ เห็นบ่ ของเทศมันหลายเครื่องหลายต่าง เดี๋ยวใส่กะปินิดนึง กะปิใส่กะปิหน่อยนึงครับนี่กะปิ อีกหน่อย บ่จำเป็นต้องตำให้มันละเอียดครับ เอาพอแตกบ่จำเป็นต้องละเอียดแห้ง พอเราตั้งกระทะ มันจะร้อนได้ที่แล้วนะครับ ร้อนแล้วใส่หนังไก่ เพื่อจะเอาไปเป็นน้ำมัน นะครับลงไปเลย เดี๋ยวให้กรอบเพื่อจะได้น้ำมันนะครับเพื่อจะได้น้ำมันของเขา พอเราได้น้ำมันจากหนังไก่แล้วครับต่อไปครับเราใส่พริกที่เราตำไว้โขลกไว้เนาะ ใส่ลงไป เนี่ย หัวอีกนิดหน่อย โอ้ยไม่ไหวแล้วเปิดพัดลมดูอากาศแล้วครับ ไป พอขัว แล้วก็ลงหรือไก่ โอ้ย อันนี้เป็นไก่น่องไก่ครับ น่องไก่ครับส่วน ปีก ประมาณกิโลครึ่งนะครับเนาะ ลงไปขัว ต่อไป คั่วไป ประมาณ คั่วไปได้สักระยะ ประมาณหนึ่งนะครับเนาะเราก็ใส่น้ำเติมน้ำครับ น้ำป่นครกน้ำล้างครกและ ว้า โอ้ หนักหายครกก็ได้ ครกอ่างศิลา <laughs> ใส่เครื่องปรุงไปน้ำครับ เพราะว่าจะเป็น ซอสหอย ซอสหอย สองช้อน ฝาเขียว สองช้อน ปรุงเป็นยังไงครับสอง ตามด้วยน้ำตาลครับน้ำตาลสักหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนก็ ช้อน หนึ่งช้อน คนให้เข้ากันครับ โอ้ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้ ปิดฝาเพื่อความนุ่มความหอมความอร่อยกลมกล่อมไปแน่นอนครับปิดฝาเลย หลังจากปิดฝาได้สักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเปิด ใส่ใบสมุนไพร สักหน่อยครับมีใบ มอนครับใบมอน นี่สมุนไพรเน้นครับมัน สมุนไพรเน้นเน้นเน้นสมุนไพร อ่ะ แล้วก็ปิดฝากันอีกรอบครับปิดฝาอีกรอบนึง นี่วันนี้ก็ทา รอบ final รอบสุดท้ายละ อ่ะมาเพื่อนๆ ตอนนี้ก็น่าจะ เปื่อยแล้วแหละ ลองมาดูมันโอ้ยเปิดฝาแล้ว โอ้โห เดี๋ยวขอลองชิมดูก่อนนะ ลองชิมก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้ปรุงใส่ผงนัวหรือว่าชูรสแล้วก็น้ำปลา แต่กลิ่นก็หอมแล้วหอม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 น่าอร่อยอ่ะลองชิมดู อ่ะ ไป ก็เหลือ ผงนัว ที่ต้องใส่สุดท้ายแล้วก็น้ำปลาครับ แล้วก็น้ำปลา กลิ่นหอม สมุนไพรครบเครื่องครับ น่าอร่อยสุดๆเลย กลิ่นยังหอมเลยเพื่อนๆ <coughs> ไปหลังจากสุดท้ายท้ายสุดครับ ก็จะมีเนี่ย ใบยี่หร่าต้นหอม ใบมะกรูด เพื่อความอร่อยอร่อยหอมๆนะครับไปเทลงไป ลงไปสู้ๆ กลิ่นหอมขึ้นอีก โอ้โห สุดๆเลยเพื่อน ดูอย่างนิ่มๆ โอ้โห กลิ่นหอมรสชาติ ชิมแล้ว